เอาสองโปรนี้ไปเลย Ford Ranger เอ็กซ์ แอล เอส สี่ ประตูเกียร์ออโต้ราคาปกติ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน รับโปรพิเศษเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หรือเลือกโปรช่วยผ่อนนั้น หนึ่ง ปี วันนี้เราจะพาไปดูว่าลูกค้าแต่งอะไรกันบ้าง ด้านหน้าหล่อๆแบบนี้เป็นชุดกันชนหน้า Outlander พร้อมกระจังหน้า Landon เอฟ โอ อาร์ ดี และไฟ เอ ยู เอ็กซ์ ด้านข้าง อะคริลิก Ranger พร้อมกับสกู๊ปแดงตัดดำ two-tone แม็กและยางหล่อๆแบบนี้ขนาด ยี่สิบ นิ้วลาย two-tone สีแดงตัดสีดำเงา พร้อมปีกนกโย่งสีแดง สีแดงเหมือนกันค่ะ คิ้วล้อขนาด หก นิ้วเพื่อไม่ให้ยางล้นค่ะ เราใส่สติกเกอร์เป็นม้าแบบนี้ตัวใหญ่ สีแดง พร้อมบันไดข้างก็สีแดงเหมือนกันค่ะ ด้านบน Hamer Rack หลังคาพร้อมไฟ แอล อี ดี เหมาะสำหรับออกหน้างาน sport bar Outlander แบบนี้ก็หล่อดีนะคะ พร้อมไฟ แอล อี ดี หก เม็ด ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยค่ะ โอ อาร์ ดี ครอบกระบะฝาท้ายทำให้รถดูมีมิติและดูใหญ่ขึ้น พร้อมกับไฟ แอล อี ดี แบบนี้สวยกว่าใครด้วยค่ะ ชุดกันชนท้าย Outlander พร้อมกับหัวบอลสีแดงและห่วงซ้ายขวา เพื่อช่วยในการลากจูงรถคันอื่นๆ มาที่ด้านในกันบ้างค่ะ ภายในของเราก็นั่งแบบสบายกว้างขวาง ฝั่งผู้โดยสารทั้งผู้ขับก็สะดวกสบาย กุญแจรีโมทใช้งานง่ายด้วยค่ะ พี่ๆต้องการหาโปรอยู่ อย่าลืมทักเรานะคะ ใน inbox เลยค่ะ จี๊ด